ครับน้องกิ๊กสวัสดีครับ อ่าเรียนอยู่ป .ห้า แล้วเนาะนะฮะตัวโตโตนะโอ้สบายมากฮะรุ่นเดียวกับน้องการเลยนะฮะอันนี้เจาะหูนะฮะมาเจาะหูใช่ไหมครับนะฮะมาเจาะหูนะฮะตอนนี้เจาะเสร็จไปแล้วนะนะฮะนี่ให้ดูก่อนนะครับให้ดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะใส่ใส่แป้นให้ข้างหลังนะฮะก็คือใส่ใส่ห่วงให้นะอันนี้เสร็จแล้วนะครับนะฮะเจ็บไหม บอกแรงๆสิเจ็บไหมโอ้เก่งมากฮะเรียนโรงเรียนไหน โอเคนะฮะโอ้นะเอาดอกก่อนนะฮะร้าน Jack Dorson นะฮะถ้าเจ็บนะฮะเราจะไม่เอา เราจะเอาแต่สตังค์นะฮะไม่เอา ผ่อนคลายนะครับนะฮะนี่คุณพ่อเขาส่องไฟเก่งมากนะฮะ ต่อเลยครับนะฮะนี่คือน้องสาวนะฮะที่มาจากโรงเรียน รัตนาอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีฮะผ่อนคลายครับนะฮะสาวน้อยนะครับนะฮะ นิดนึงนะฮะอู้สบายมากนะฮะสบายเลยนะฮะเหมือนมดกัดนะฮะเหมือนมดกัด อ้าวเฮ้ย หายมีหัก ครับอ่าคุณพ่อ คุณพ่อจับหูน้องเงี้ยจับหูเงี้ยนะ
จับได้ไหมคะ
โอเคนะฮะครับเพราะว่าหูมันครับ นะฮะครับโอ้ครับฮะ เฮ้ยอ๋อมันคาบกันอยู่นิดนึง โอเค นะอันนี้ไม่มีเลือดฝั่งนี้ไม่มีเลือดเลยนะฮะสงสัยเลือดไปอยู่ฝั่งโน้นหมดนะฮะแสดงว่าเราชอบนอนตะแคงฝั่งโน้นใช่ไหมนะฮะเออนะฮะ ครับฝั่งนี้เจ็บไหม เออดีมากนะฮะนี่ถ้าเจ็บเราไม่เอาตังค์เอ้านะฮะบอกกับกล้องนี้นะฮะเพื่อนๆที่โรงเรียนมีใครบ้าง นะฮะมาเจาะที่ร้าน Jack Dorson ได้ไหม เจ็บไหม bye bye ชูสองนิ้วด้วยนี่เออนะฮะ